ช่อง Tam Jai To Day บทที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เดินออกมา ในเวลานี้เอง หวังซูเฟินฉินหลันหลินหยุนรวมทั้งทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชางฉองกรุ๊ปต่างก็รู้สึกวิตกกังวลเป็นอย่างมาก สำนักงานใหญ่ของชางฉองกรุ๊ปในขณะนี้นายท่านหลินสีหน้าดูน่าเกลียดยิ่งนัก ซูจือเหลียงและซูหนันร่างกายเกร็งแน่นไปหมด ความโกรธแค้นในใจถึงขั้นที่ไม่สามารถที่จะระงับไว้ได้อีกแล้ว ซูจือเหลียงหันหน้าไปมองนายท่านหลินกัดฟันไว้แน่นแล้วพูดตัดพอทีละคำว่า นายท่านหลินครับ ผู้อำนวยการหวางเป็นลูกสะใภ้ของท่านเป็นแม่ของหลานท่าน หรือว่าท่านเห็นสถานการณ์ที่ตรงหน้านี้แล้ว ก็ยังไม่รู้สึกสะทกสะท้านเลยเหรอ ถึงแม้ท่านไม่ไป งั้นก็ได้ท่านเฝ้าระวังอยู่ที่ชางฉองกรุ๊ปก็แล้วกัน ท่านให้ฉันกับซูหนันสองคนไปก็ได้ ต่อให้ไม่สามารถช่วยผู้อำนวยการหวางและคุณฉินหลันไว้ได้ก็ตาม เราสองคนก็จะต้องให้คนอเมริกาชดใช้ด้วยเลือดอย่างแน่นอน ใบหน้าของนายท่านหลินตอนนี้ก็ได้บิดเบี้ยวเล็กน้อยบ้างแล้ว ซูจือเหลียงพูดถูกต้องแล้ว หวังซูเฟินถึงแม้จะเป็นแค่ลูกสะใภ้ก็ตามแต่ก็ไม่แตกต่างอะไรกับลูกสาวเลย สถานการณ์เช่นนี้ไฉนเลยเขาจะไม่รู้สึกสะทกสะท้านบ้างล่ะ แต่ว่า เขารู้ว่าอย่าว่าแต่ซูจือเหลียงและซูหนันจะไปกันสองคนเลย ต่อให้รวมเขาที่ตอนนี้ได้เหยียบเข้าไปอยู่ในแดนเทพไปด้วยแล้ว ก็ไม่สามารถจะช่วยอะไรได้ทั้งนั้น สายตาทั้งคู่ของเขาจ้องมองไปยังจอมอนิเตอร์ที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่เป็นเวลานานสักพักใหญ่แล้วพูดออกมาสองคำว่า ไม่ได้ ในเวลาเดียวกันนี้เอง พ่อของหลินหยุนนั่งอยู่ในห้องทำงาน มือทั้งสองข้างก็กำหมัดไว้แน่นเช่นกัน เป็นเพราะว่าออกแรงมากเกินไป เล็บมือของเขาก็จิกเข้าไปอยู่ในเนื้อแล้ว จนกระทั่งเลือดไหลหยดลงมา แต่เขากลับไม่มีความรู้สึกอะไรเลย นั่นเป็นภรรยาของเขาภรรยาที่รักใคร่จริงใจกันมาหลายปีและไม่เคยทอดทิ้งมาโดยตลอดมิหนำซ้ำเพื่อเขาแล้วยอมแตกหักกับตระกูลตัวเองแล้วเลือกมาใช้ชีวิตกับตัวเอง แต่ว่าตอนนี้กลับถูกพวกโจรอเมริกายัดเยียดความผิดที่ไม่มีมูลความจริงแล้วส่งเข้าไปในแดนประหาร สังหารลูกชายตัวเองก่อนแล้วค่อยสังหารภรรยาของตัวเอง ในใจของเขาเครียดแค้นสุดขีด แต่กลับไม่มีทางที่จะช่วยเหลือเลยแม้แต่นิดเดียว เขารู้สึกเครียดแค้นมาก แค้นที่ตัวเองไม่เอาไหนเช่นนี้ เขาหายใจถี่แรงขึ้นดวงตาทั้งคู่เปลี่ยนเป็นแดงก่ำร่างกายก็สั่นไปหมดทั้งตัวอย่างรุนแรง เสี่ยวหยุนซูเฟิน ฉันผิดต่อพวกคุณสองคนแม่ลูก เป็นความผิดของฉันทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเอง ฉันมันเป็นเศษสวะที่ไร้ค่าจริงๆฉันช่วยเหลืออะไรพวกคุณไม่ได้เลย ฉันเป็นเศษสวะฉันเป็นเศษสวะ ภายในห้องทำงานนั้นเขาราวกับเสียสติบ้าคลั่งไปแล้ว ร่างของเขาก็สั่นรุนแรงมากยิ่งขึ้นพูดแต่สี่คำว่าฉันเป็นเศษสวะซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง หน้าเครื่องประหารนั้นผู้พิพากษาเมินมาถึงแล้วมองไปยังหวังซูเฟินและชินหลันอีกครั้งหนึ่ง คุณหวังถึงแม้ฉันได้ตัดสินเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว แต่ว่าเพื่อมนุษยธรรมแล้ว ตอนนี้เพียงแค่คุณประกาศยอมรับผิดแล้วส่งมอบสูตรลับของน้ำแห่งชีวิตออกมาเท่านั้น พวกเราสามารถที่จะลดโทษความผิดของพวกคุณลงตามความเหมาะสมได้นะ ในใจของหวังซูเฟินรู้สึกหมดสิ้นความหวังแล้วมองดูเรมอนด้วยสายตาที่เย็นชาแล้วถมน้ำลายใส่หน้าของอีกฝ่ายหนึ่ง ไอ้โจรถ่อย แกฝันไปเถอะ ต่อให้ฉันต้องตายก็ไม่มีทางที่จะส่งมอบสูตรลับน้ำแห่งชีวิตให้พวกแก เรมอนเช็ดน้ำลายออกไม่เพียงแต่ไม่โกรธแต่ใบหน้ากลับปรากฏรอยยิ้มออกมาอีกครั้ง แล้วหันหน้าไปยังฉินหลันที่อยู่ข้างๆแล้วพูดว่าคุณฉินหลันแล้วคุณล่ะ คุณเป็นผู้ช่วยเธอตั้งหลายปีแล้ว อีกทั้งยังเป็นคนรักของหลินชางฉองด้วย พวกเราเชื่อว่าคุณจะต้องมีสูตรลับของน้ำแห่งชีวิตอยู่ในมืออย่างแน่นอนเลย ลองคิดดูสิ คุณเพิ่งจะอายุยี่สิบกว่าๆเท่านั้นเอง คุณยังมีอนาคตที่สดใสรออยู่ ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้หลินชางฉองก็ได้ตายแล้วทำไมคุณจะต้องตายตามไปด้วยล่ะ ในฐานะที่ฉันเป็นผู้พิพากษาสูงสุดของอเมริกา ฉันสามารถรับประกันกับคุณได้ ขอเพียงคุณยอมส่งมอบสูตรลับน้ำแห่งชีวิตออกมาฉันไม่เพียงแต่จะยกเลิกความผิดของคุณแล้วยังจะคืนอิสรภาพให้กับคุณอีกด้วย ในขณะเดียวกัน ก็ยังปฏิบัติต่อคุณอย่างเพื่อนและเป็นผู้ทรงเกียรติสูงสุดของชาวอเมริกาอีกด้วย นับจากนี้ไปคุณคิดอยากจะใช้ชีวิตยังไง ก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นได้เลยหรือว่าอย่างนี้ไม่ดีเหรอ ชินหลันตะโกนด้วยความโกรธจัดพวกชั่วช้าสามาน ไอ้จนถอยเก็บความเลวทรามพวกนี้ของแกไว้เถอะก็แค่ตายเท่านั้นเอง แกนึกว่าฉันจะกลัวเหรอ เรมอนส่ายหน้าอย่างจนปัญญาหัวเราะแล้วพูดว่าก็ยังเป็นผู้หญิงกระดูกเหล็กทั้งสองคนเลย ในเมื่อเป็นเช่นนี้งั้นฉันก็ได้ทำตามกฎหมายร่วมระหว่างประเทศ ยืนยันความผิดของพวกคุณแล้ว แต่ว่าเพื่อมนุษยธรรมแล้วฉันจะให้พวกคุณมองดูหลินชางฉองตายต่อหน้าต่อตาไปก่อนแล้วค่อยส่งพวกคุณตามไปทีหลัง ฮ่าฮ่า ใช้คำพูดภาษาจีนพวกคุณพูดว่ายังไงแล้วนะ อ๋อใช่แล้วนี่เรียกว่าให้พวกคุณทั้งครอบครัวระหว่างทางที่เดินไปนรกจะได้มีเพื่อนไง เขาโบกมือขึ้นก็มีคนรีบเอาอุปกรณ์ออกอากาศเข้ามา แล้วเอามาวางอยู่ตรงหน้าเครื่องประหารของทั้งสองคน บนหน้าจอนั้นมีขีปนาวุธจำนวนนับไม่ถ้วนยิงกระหน่ำไปยังหลินหยุน ขีปนาวุธเลเซอร์ทุกลูกล้วนแต่เปล่งประกายแสงสว่างที่แสบตาอย่างรุนแรงทั้งนั้น พุ่งยิงไปยังตำแหน่งที่หลินหยุนยืนอยู่ ขีปนาวุธทั้งหมดก็ระเบิดขึ้นมาในชั่วพริบตา ขีปนาวุธเลเซอร์นับร้อยนับพันลูกก็ระเบิดออกไปพร้อมกันทำให้บนท้องฟ้าเหนือกรีนแลนด์นั้นระเบิดเป็นลูกไฟที่ใหญ่โตมโหฬารขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ราวกับว่ามีพระอาทิตย์ดวงเล็กเกิดขึ้นอีกดวงหนึ่ง เมื่อเห็นฉากเช่นนี้แล้วผู้คนที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับหลินหยุนทั้งหมดต่างก็รู้สึกสิ้นหวังแล้ว มันรุนแรงเกินไปแล้ว หลินหยุนเดิมก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่แล้วอีกทั้งยังได้สูญเสียความรู้สึกควบคุมตัวเองไปด้วย ภายใต้พลังแรงที่สามารถถล่มฟ้าดินได้เช่นนี้ไม่มีทางที่จะมีชีวิตรอดออกมาได้เลย แต่ว่า บริเวณตรงจุดศูนย์กลางระเบิดในตอนนี้ ไม่มีใครเห็นเลยว่า พลังแรงที่น่าสะพรึงกลัวนี้ไม่ได้ทำให้หลินหยุนได้รับบาดเจ็บอะไรเลย เขาลืมตาขึ้นมา จากนั้นก็สูดลมหายใจเข้าไปอย่างเต็มที่ สูดเอาพลังงานโลหะที่เหลือทั้งหมดเข้าไปในร่างกายตัวเอง ในเวลาเดียวกันนี้เองประกายแสงสีทองที่อยู่รอบๆตัวเขาก็ยิ่งเข้มข้นมากขึ้น ร่างภูตทองก็ได้เข้าถึงระดับใหญ่แล้ว หลินหยุนค่อยๆลุกขึ้นมาจากท่ามกลางระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวนั้น น่าเสียดาย ถ้าหากไม่มีระเบิดขีปนาวุธเลเซอร์ที่แข็งแกร่งพวกนี้เขายังสามารถที่จะดูดซับพลังงานโลหะพวกนี้จนหมดสิ้นมีหนำซ้ำยังสามารถเข้าถึงขั้นแดนสูงสุดได้อีกด้วย แต่ว่าหลินหยุนก็รู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาทอดถอนใจแล้ว หลินหยุนก้าวเดินออกมาด้วยสีหน้าบึ้งตึง ในมือกำดาบเฮาเทียนไว้ร่างทั้งตัวกลายเป็นลำแสงสีทองพุ่งไปยังเรือรบอเมริกาทั้งสองลำที่จอดอยู่กลางทะเลที่ห่างไกลออกไปหลายสิบลี้ ในขณะที่ทุกคนยังไม่ทันได้รับรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนั้น เดิมทีเรือรบใหญ่โตสองลำที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบไม่มีร่องรอยเสียหายอะไรเลยทันใดนั้นก็เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุอะไรเลย จากนั้นบิ๊กแม็กขนาดยักษ์ย้ายบนท้องทะเลที่ยาวเกือบพันเมตรลำนี้ถึงกับถูกฟันจนขาดออกเป็นสองท่อน ในเวลานี้ก็เกิดเสียงร้องตกใจดังกระหึ่มขึ้นบนเรือรบยักษ์ย้ายนั้น แต่กลับไม่สามารถที่จะหยุดยั้งจุดจบที่ต้องจมดิ่งลงสู่ใต้ทะเลได้เลย เรือรบใหญ่อีกลำหนึ่งยังไม่ทันได้ไหวตัวเลยก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกรอบเช่นนี้ขึ้นพลังปราณของดาบสถานฟ้าฟาดฟันลงมาอย่างบ้าคลั่ง เรือรบนั้นก็ถูกตัดขาดออกเป็นสองท่อนเช่นเดียวกัน ดาวเทียมได้จับภาพฉากที่สั่นสะเทือนทั่วทั้งแผ่นดินนี้ไว้ได้อย่างชัดเจน แล้วไปปรากฏขึ้นบนหน้าจอการถ่ายทอดสดนั้น ในเวลาขณะนั้นเองร่างของหลินหยุนก็ได้ปรากฏขึ้นบนกลางอากาศ เมื่อทุกคนที่ได้เห็นหลินหยุนปรากฏตัวขึ้นมาต่างก็รู้ได้ทันทีว่าเรือรบยักษ์ย้ายทั้งสองลำนั้นทำไมถึงถูกฟันขาดออกเป็นสองท่อนได้ในชั่วพริบตา แต่ว่าเทพสังหารคนนี้ฟื้นคืนชีพมาได้อย่างไรกัน เขาควรจะถูกระเบิดพลังมหาศาลพวกนั้นระเบิดตายไปเมื่อครู่นี้แล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อเห็นหลินหยุนยืนอยู่ท่ามกลางอากาศทุกคนต่างก็รู้สึกเหลือเชื่อ โอสวรรค์หลินชางฉองถึงกับยังไม่ตาย ช่อง Tam Jai To Day บทที่ สิบเอ็ด สิบสอง ความโกรธแค้นของหลินหยุน โอ้พระเจ้านั่นเป็นหลินชางฉองจริงๆเหรอทำไมเขายังมีชีวิตอยู่อีก เขาไม่ใช่คนเขาเป็นเทพมารเขาเป็นเทพมารจริงๆไม่มีใครสามารถที่จะมีชีวิตรอดจากพลังงานยิ่งใหญ่มหาศาลพวกนั้นได้หลินชางฉองคนนี้ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน ผู้คนทั่วโลกที่กำลังดูการถ่ายทอดสดอยู่ล้วนแต่ไม่เชื่อสายตาของตัวเองทั้งนั้น ไม่อยากจะเชื่อว่าหลินหยุนยังมีชีวิตอยู่ ปวงชนชาวจีนทั่วทั้งแผ่นดินต่างก็คึกคักขึ้นมาอีกครั้ง หลินชางฉอง เขายังมีชีวิตอยู่ เทพแห่งสงครามของชาวจีนเรายังมีชีวิตอยู่ หลินชางฉองไร้เทียมทานเทพแห่งสงครามไร้เทียมทาน ในสำนักงานใหญ่ชางฉองกรุ๊ปตอนนี้นายท่านหลินซูจือเหลียงและซูหนันทุกคนต่างก็ลุกขึ้นยืนทั้งหมด สายตาของทั้งสามคนล้วนมีแต่อาการช็อกเช่นกัน ที่ตระกูลอีแห่งเจียงหนาน เมื่อเห็นเงาร่างที่คุ้นเคยของหลินหยุนปรากฏอยู่บนจอมอนิเตอร์แล้วอีหลิงก็ดีใจจนน้ำตาไหล เขายังมีชีวิตอยู่ เขายังมีชีวิตอยู่จริงๆคานอตินเลียมก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจมากดวงตาที่ร้อนเผาทั้งคู่จ้องมองไปยังอีหลิงเป็นไงล่ะ ฉันบอกแต่แรกแล้วไงว่าเจ้าหมอนี่เป็นแมลงสาบที่ไม่มีวันตาย เขาจะต้องไม่ตายอย่างแน่นอน ที่ประเทศจีน ห้องประชุมประธานาธิบดีจีนประธานาธิบดีและท่านหงสองคนในใจก็รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาในเวลาเดียวกัน ยิ่งไปกว่านั้นท่านหงก็ยังตื่นเต้นจนอดไม่ได้ที่จะยกแข้งยกขาขึ้นมา เขาเขายังไม่ตายจริงๆไม่ตายจริงๆนะ เจ้าเด็กนี่ไม่ใช่มนุษย์แน่นอนเลย ฮือฮืออาวุธเทคโนโลยีล้ำหน้าที่ถล่มโลกได้ของอเมริกาพวกนั้นก็ได้ใช้จนหมดแล้ว ก็ยังไม่สามารถฆ่าหลินหยุนได้ จากนี้ไปพวกเขาต้องจบแน่เลย โจรถอยพวกนี้จะต้องจบเหกันอย่างแน่นอนเลย ประธานาธิบดีจีนถอนหายใจเฮือกยาวๆในตาที่ลึกล้ำของเขาก็ไม่สามารถระงับความตื่นเต้นได้ หลินหยุนหลุดพ้นจากขอบเขตความเป็นมนุษย์ธรรมดาไปแล้วจริงด้วย ผู้บำเพ็ญเซียนที่แท้ก็ยังมีอยู่จริง ประเทศจีนตั้งแต่โบราณมาก็ได้มีการสืบทอดวิชาบูมานานแล้ว นอกจากโลกบูในโลกมนุษย์แล้วก็ยังมีโลกบูโบราณที่ยิ่งลึกลับกว่าปรากฏอยู่อีกด้วย นี่เป็นเรื่องที่ผู้บริหารระดับสูงอย่างพวกเขาได้รับรู้มาก่อนแล้ว แต่ว่าการที่หลินหยุนจู่ๆก็โผล่ขึ้นมาจากฟากฟ้าเช่นนี้ ก็นับได้ว่าอยู่เหนือขอบข่ายของพวกผู้บำเพ็ญเซียนโลกบูอย่างสิ้นเชิงแล้ว ช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ได้มีข่าวลือแพร่สะพัดว่าหลินหยุนไม่ใช่นักบูที่ฝึกฝนบำเพ็ญธรรมดาแต่เป็นผู้บำเพ็ญเซียนคนหนึ่ง คำร่ำลือถึงแม้จะแพร่กระจายออกไปไกลก็ตามแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเชื่อทั้งหมด ต่อให้มีคำพูดที่ว่ายาทองเสร็จสิ้นประตูเซียนเปิดออกก็ตามการฝึกบำเพ็ญเซียนก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปได้อย่างที่คิด อย่างน้อยก็ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน เช่นเดียวกับวิชาบูที่มีอยู่จริง การบำเพ็ญเซียนก็ยังคงเลื่อนลอยเกินไปเป็นเรื่องที่ห่างไกลความจริงมากเกินไป แต่ว่าวินาทีนี้ในฐานะที่เป็นประธานาธิบดีจีนเขาก็เชื่อจริงๆแล้ว ถ้าหากหลินหยุนไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเซียนละก็งั้นก็ไม่สามารถอธิบายเหตุผลที่ยังสามารถมีชีวิตรอดมาจากท่ามกลางพลังแรงระเบิดมหาศาลพวกนั้นได้เลย ในขณะนี้เอง ที่แดนประหารอเมริกา หวังซูเฟินและฉินหลันที่ถูกผูกติดอยู่กับเครื่องประหารนั้นก็ได้เห็นการปรากฏตัวขึ้นของหลินหยุนแล้วเช่นกัน เสี่ยวหยุนแม่ก็รู้ว่าลูกจะต้องไม่ตายง่ายๆอย่างนี้หรอกลูกจะต้องไม่ตาย ผู้จัดการคะเขายังมีชีวิตอยู่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่จริงๆฉินหลันก็ตื้นตันจนร้องไห้ออกมา ผู้พิพากษาเรมอนที่อยู่ตรงหน้าพวกเธอทั้งสองคนนั้นก็รู้สึกช็อกจนพูดอะไรไม่ออกอีกแล้ว ไม่เพียงแต่เท่านี้ที่สำนักงานใหญ่อเมริกานั้น ผู้นำอเมริกาและผู้นำระดับสูงพวกนั้นตอนนี้ต่างก็เหมือนได้เห็นผีกันทั้งนั้น ใครบอกฉันได้บ้างว่านี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมเขายังมีชีวิตอยู่อีก หน่วยเครื่องบินรบหน่วยรบเมคารีบโจมตีอีกรอบด่วน จะต้องฆ่าเขาให้ได้ ส่วนทางนี้ เรือรบยักษ์ย้ายทั้งสองลำก็จมดิ่งลงสู่ท้องทะเลเรียบร้อยแล้วสีหน้าหลินหยุนไม่มีความรู้สึกใดๆเลยสายตาจ้องไปยังทางด้านทิศใต้ กำลังจะจากไปนั้นโทรศัพท์ในตัวก็ดังขึ้นมาทันที หลินหยุนเมื่อเห็นเป็นปู่โทรมาก็รับโทรศัพท์แล้วพูดว่าคุณปู่ครับวางใจเถอะผมไม่ได้เป็นอะไร นายท่านหลินพูดด้วยความร้อนใจว่าเสี่ยวหยุนฉันรู้ว่าตอนนี้นายไม่เป็นไร แต่ว่าแม่นายและยายฉินหลันตอนนี้ถูกพวกอเมริกาจับตัวไปพิพากษาแล้ว อีกทั้งยังถูกตัดสินให้แขวนคอด้วยกำลังจะเข้าแดนประหารแล้ว นายต้องรีบไปให้ทันนะ ตอนนี้มีแต่นายเท่านั้นที่สามารถช่วยพวกเธอสองคนได้ รนหาที่ตาย โครม พลังแรงแค้นพุ่งขึ้นจากเท้าไปสู่ท้องฟ้า จิตสังหารพุ่งพรวดสถานฟ้า ชั่วพริบตาเดียวโลกทั้งใบราวกับถูกพลังจิตพิฆาตแผ่ปกคลุมจนกลายเป็นสีเทาไปทั่ว สำหรับอเมริกาแล้วเดิมทีเขาก็ไม่คิดจะทำให้เรื่องมันใหญ่โต จนถึงขั้นที่ไม่สามารถหาจุดจบลงได้เลย ความตั้งใจเดิมของเขาก็คือหลังจากช่วยแม่และฉินหลันแล้วจะไม่ถือสาหาความอีก เพียงแต่จะให้อเมริการู้สึกหวาดผวาแล้วไม่กล้าที่จะคิดทำอะไรอีกก็พอแล้ว แต่ว่าตอนนี้ เขาเปลี่ยนความตั้งใจแล้ว เขาพูดด้วยน้ำเสียงราวกับมาจากส่วนลึกที่สุดของขุมนรกชั้นเก้าปู่ครับผมรู้แล้วครับ แล้ววางสายไป หลินหยุนมุ่งหน้าไปยังด้านใต้ของแผ่นดินอเมริกาพร้อมกับความโกรธแค้นกับฟ้า ในไม่ช้าหน่วยเครื่องบินรบรุ่นที่หกของอเมริกาก็ยิงถล่มลงมาอีกครั้งเป็นรอบที่สอง ภายใต้สถานการณ์การโจมตีนอกขอบเขตการมองเห็นนั้นหลินหยุนก็ไม่มีทางเลือกเช่นกัน แต่ว่าเขากลับไม่หลบหลีกไปไหนเลย ปล่อยให้ขีปนาวุธทั้งหมดถล่มโจมตีลงบนร่างของตัวเอง แต่ว่า อย่าว่าแต่หลินหยุนจะไม่ได้รับบาดเจ็บเลย ภายใต้การปกป้องของชี่ทิพย์ป้องกันกาย รวมทั้งพลังความสามารถในการปกป้องที่แข็งแกร่งของร่างผู้ทองที่เขาเพิ่งจะฝึกฝนจนสำเร็จเมื่อครู่นี้ แม้แต่ความเร็วก็ยังไม่ได้ลดน้อยถอยลงด้วยซ้ำไป เมื่อเห็นว่าขีปนาวุธไม่ได้มีเกิดผลกระทบอะไรเลย หน่วยเครื่องบินรบรุ่นที่หกบินเป็นเส้นโค้งบนท้องฟ้าจากนั้นก็พุ่งไปยังหลินหยุนอีกครั้งหนึ่งทันที ในไม่ช้าก็ปรากฏขึ้นภายใต้ขอบเขตที่สายตาสามารถมองเห็นได้แล้ว แต่ว่าหลังจากที่เพิ่งปรากฏขึ้นแล้วได้สักครู่หนึ่งก็รีบยิงระเบิดเลเซอร์พลังสูงที่แท้จริงออกมาทันที หลินหยุนส่งเสียงใส่ฮื้อกำลังไม่สบอารมณ์ที่ไล่จับเงาของสิ่งนี้ไม่ได้อยู่พอดี ฝ่ายตรงข้ามกลับเสนอตัวเข้ามาเองเลย สิบแปดท่าต้าเต๋าท่าห้ามสิ่งวายชน หลังจากที่เขาตะโกนพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาแล้วฝูงบินรบรุ่นที่หกทั้งสามสิบลำก็สูญเสียพลังในการซุ่มยิงทั้งหมดแล้วหยุดลงทันที ในเวลาเดียวกันนั้นเองหลินหยุนก็พูดอีกครั้งว่าเทพเซียนมาเพื่อหยุดสวรรค์ ภายในชั่วพริบตาร่างของหลินหยุนก็หายสาบสูญไปแล้ว สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือ เงาร่างเทพเซียนที่สูงเสียดฟ้าปรากฏขึ้นบนอากาศ เงาร่างนั้นในมือถือดาบกระบี่ยักษ์ย้ายด้ามหนึ่งขึ้นมา และฟาดกระบี่ยักษ์ลงไปอย่างแรงฝูงบินรบทั้งสามสิบลำนั้นก็ถูกฟันจนขาดออกเป็นสองท่อนในชั่วพริบตาแล้วแตกระเบิดกระจัดกระจายไปทั่ว หน่วยเครื่องบินรบรุ่นที่หกที่ทำให้ผู้คนทึ่งไปทั่วโลกในขณะที่ปรากฏตัวขึ้นนั้นก็แตกละเอียดสลายกลายเป็นเถ้าถ่านไปจนหมดสิ้น สีหน้าหลินหยุนไร้ความรู้สึก จากนั้นก็รีบมุ่งลงไปทางใต้ต่อไปแล้วเหาะลอยลงไปยังฐานทัพทหารที่อยู่ใกล้ชายฝั่งอเมริกาแห่งหนึ่ง ในไม่ช้าเครื่องบินรบรุ่นที่ห้าลำหนึ่งก็พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ด้วยความเร็วเหนือเสียงมุ่งหน้าไปยังผืนแผ่นดินอเมริกา พลังฝึกฝนของหลินหยุนตอนนี้ยังไม่สามารถที่เหาะบินบนดาบได้ทำได้แค่เหาะเหินเดินอากาศเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง แต่ถ้าจะไปให้ถึงแผ่นดินอเมริกานั้นยังทำไม่ได้ ปฏิกิริยาตอบโต้ของอเมริกาก็ช่างรวดเร็วเหลือเกิน ในขณะที่เครื่องบินรบรุ่นที่ห้าที่หลินหยุนปล้นมานั้นกำลังจะมาถึงแผ่นดินอเมริกา หน่วยรบเมคารุ่นที่สองของอเมริกาก็มาล้อมรอบไว้อย่างรวดเร็ว ลำแสงเลเซอร์ที่ทรงพลังยิ่งใหญ่ก็ยิงออกมา เครื่องบินรบรุ่นที่ห้าก็ระเบิดขึ้นทันที หลินหยุนเหาะทะยานพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า สายตาก็จ้องเล็งไปที่หน่วยรบเมคาทั้งหมดนั้น หลินหยุนเอ่ยปากพูดขึ้นด้วยเสียงเยือกเย็นว่าข้ามีหนึ่งกระบี่ที่ทลายฟ้าดินได้ กระบี่ฉีกนภาก็ปรากฏขึ้นมาทันที ดินฟ้าอากาศแปรปรวน ลำแสงกระบี่ที่แหลมคมจำนวนนับไม่ถ้วนมากพอที่จะทลายฟ้าดินได้นั้นก็ปรากฏขึ้นมาราวกับปาฏิหาริย์ ทันทีที่เพิ่งปรากฏขึ้นก็พุ่งยิงไปยังหน่วยรบเมคารุ่นที่สองทั้งหมดราวกับว่ามีดวงตามองเห็นได้เอง โป้ง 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 ทุกครั้งที่ลำแสงกระบี่แวบผ่านก็จะต้องมีเมคารุ่นที่สองลำหนึ่งถูกระเบิดทันที เสียงระเบิดสลับกันดังขึ้นเรื่อยๆ เพียงชั่วพริบตาเดียว หน่วยรบเมคาทั้งหมดก็ถูกทลายกลายเป็นผุยผง หลินหยุนไม่รีรออะไรต่อไป อีกทั้งยังไม่ได้มองด้วยซ้ำไป หลังจากเดินลมปราณฝึกฝนแล้วมองไปยังแผ่นดินอเมริกาที่อยู่ใกล้ก็แค่เอื้อมจึงเหาะเหินเดินอากาศพร้อมกับความโกรธแค้นกับฟ้ามุ่งตรงไปข้างหน้าต่อไปอีกครั้ง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ